สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับเพจมอสโมบายภูเก็ตนะครับ ก็วันนี้นะครับผมก็จะมาปลดล็อกนะครับ เป็นปลดล็อกรายเดือนนะครับ เป็น Realme นะครับ เครื่องนี้นะครับเป็น Realme C3 นะครับ ก็นะครับลูกค้าส่งมานำมาปลดล็อกหน้า Advanced Wireless นะครับติดนะครับติดประกาศนะครับ จากนะครับเครือข่ายนะครับ ติดล็อกซิมนะครับ ติดล็อกรายเดือนด้วยนะครับ ก็โอเคครับ เดี๋ยวผมก็จะทำการปลดล็อกรายเดือนนะครับ แล้วก็ปลดล็อกซิมนะครับ ให้ลูกค้าใส่ได้ทุกค่ายด้วยนะครับ รุ่นนี้นะครับเป็น Realme C3 นะครับ ก็นะครับ ท่านไหนสนใจจะปลดล็อกก็ทักมาได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูผลงานกันเลยนะครับ ก็โอเคครับทำการปลดล็อกรายเดือนเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สามารถใส่ได้ทุกเครือข่ายเลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมมาทดสอบโทรออกกันนะครับ ตอนนี้ผมใส่ค่ายนะครับ ค่าย AIS นะครับ เดี๋ยวก็มากดเบอร์โทรกันเลยนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับทำการปลดล็อกรายเดือนนะครับ Realme C3 นะครับ ใส่ได้ทุกเครือข่ายนะครับปลดถาวรนะครับปลดแบบไม่แกะเครื่องนะครับ ก็มีหลายๆรุ่นนะครับ เรารับปลดนะครับ ทั้ง Oppo นะครับ Realme นะครับ หรือรุ่นอื่นๆนะครับ เป็น Vivo Samsung นะครับก็ลูกค้าสามารถสอบถามได้นะครับ ทักมาได้ทางเพจมอสโมบายภูเก็ตนะครับ เรารับซ่อมรับปลดล็อกนะครับ รายเดือนนะครับปลดรหัสนะครับ หรือว่าจะเป็นปลด iCloud นะครับ ลูกค้าสอบถามราคาได้เลยนะครับ ก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ